สวัสดีครับ พบกับ Set-thong ครับ เหมือนเช่นเคยครับ พบกันแต่ละครั้งผมก็จะนำข้อมูลคาถาดีๆมาฝากเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ สำหรับในครั้งนี้นะครับ ผมได้ข้อมูลคาถาหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ จึงนำมาฝากเพื่อนสมาชิกนะครับ ตรงๆเลยนะครับ คาถาหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์อยู่ที่วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา หลวงพ่อคูณท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย เรียกว่าทั้งประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ ท่านมีคุณูปการหลากหลายกับประเทศไทยมาก ไม่ว่าจะสร้างวัดสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลนะครับ เพราะว่าท่านมีลูกศิษย์ลูกหามาก การทำบุญจึงมากนะครับ เมื่อทำบุญมากได้ปัจจัยมากท่านก็นำไปสร้างประโยชน์กับประเทศชาตินะครับ เขาบอกว่าคาถาบทนี้เป็นคาถาขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ให้สัพพะอันตรายทั้งหลายสูญหายไป ให้มีโชคชัย ให้มีโชคมีชัย ให้อยู่ยงคงกระพัน ให้มีผู้คนรักใคร่ไม่ปองร้ายนะครับ ให้ภาวนาคาถานี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้ภาวนานะครับ ให้ภาวนาไปเรื่อยๆ ดังนี้นะครับ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังโหม อันตรายาวินาศสันติ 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 ภาวนาไปเรื่อยๆ เมื่อเราคิดขึ้นได้เราก็ภาวนาไปเรื่อยๆ หรือเราอยู่ในที่คับขันที่เราคิดว่าน่าจะเป็นอันตราย เราก็ภาวนาไปเรื่อยๆนะครับ ตามข้อมูลบอกว่าเราภาวนาไปเรื่อยๆ แล้วเราจะมีจิตที่สงบ แล้วคาถาก็จะป้องกันเรานะครับ คาถาก็จะคุ้มครองเราช่วยเหลือเรานะครับ ที่สำคัญเลยผมบอกไว้เสมอว่าการใช้คาถาให้ได้ผลนั้น ตัวเรานั้นต้องเป็นผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นคนดีมีศีลธรรม คนดีมีศีลธรรมประกอบไปด้วยคือคิดดีพูดดีทำดีและถือศีลห้านะครับ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่เบียดเบียนสัตว์นะครับ ไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ ไม่ลักขโมยปล้นจี้ของคนอื่นมาเป็นของตนเอง ไม่ประพฤติผิดในกามผิดลูกผิดเมียชาวบ้านเขา ไม่โกหกมดเท็จหลอกลวง ไม่เสพเครื่องดองของเมาไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทั้งหลายทั้งปวงนะครับ เรียกว่าถือศีลห้า ซึ่งเป็นหัวใจหลักของคนที่นับถือศาสนาพุทธนะครับ ถ้าหนักกว่านั้นก็คือมากกว่านั้นก็คือถือศีลแปดนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้ายังไม่ได้ก็ถือศีลห้าก่อนควรทำให้ได้นะครับ เป็นเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับคาถานะครับ ถ้าเราสามารถปฏิบัติได้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์กับตัวเรานะครับ ลองทำดูนะครับ ลองภาวนาดูได้ผลยังไงมาแชร์กัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ